สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ และก็ชาว DIY นะครับนี่ครับลำโพง Marshall นะ สังเกตนะครับ เรามีสวิตช์ปิดเปิดข้างหลังนะครับ แล้วข้างล่างก็ มีที่ชาร์จนะครับ อันนี้ Marshall ครับ ตัวนี้รุ่นเป็นรุ่น STANMORE II นะครับ ผมทำการแปลงใส่ แบตเตอรี่ครับ มีปุ่มปิดเปิดแล้วก็มีปุ่มชาร์จนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองเปิดนะครับ เปิดปุ๊บ ไฟจะโชว์นะครับ นี่เปิดให้แบตเตอรี่ทำงานแล้วเราก็มา เปิดดีครับ ครับ เครื่องทำงานได้ปกตินะครับ นี่เราต่อบลูทูธนะครับ เดี๋ยวเรา หมุนนะครับ หมุนขอหมุนหน่อยนะครับ หมุนลำโพงของนี้ ปั๊บ อึ๊บ ครับนี่ครับ เป็น STANMORE II นะครับ นี่เราต่อบลูทูธไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง เปิดเพลงดูนะครับ เปิดเพลงดู ครับ บลูทูธต่อแล้ว นี่ volume ครับ volume ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับทุกอย่าง เราเปิดแล้วนะครับ เปิดเพลง เดี๋ยว ต้องเอาที่ตั้งมาตั้ง ห้องรกนะครับ พอดีเพิ่งทำเสร็จ เดี๋ยวนี้เลย นะเดี๋ยวเราลอง วางมือถือก่อนฟ้าบไม่หมุนละ กลับด้าน เดี๋ยวเราลอง เพลง test นะครับ Sound test เดี๋ยวลองเปิด Sound test ดูนะครับ อันนี้แหละ เราเร่งเสียงนะครับ โอ้เสียง ก็คือเหมือนเดิมนะครับ โอ้ใช้ได้ครับ เสียงดีนะครับผม ลองเปลี่ยนเพลงนะครับ เปลี่ยนเป็นเพลงอีสานนะครับ เครื่องเสียงดีฟังหมอลำต้องเพราะครับ โอ้โห ของแท้ของแท้ จวดจวดจวด <laughs> Marshall ไม่ได้ต่อสายนะครับลำโพงเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ ไม่ได้ต่อสายนะครับขอโทษครับ นี่ Marshall STANMORE II ไม่ได้ต่อสายนะครับ สายไม่มีนะครับ น่าสุดยอดสุดยอด ของแท้ของแท้ปื้อ เฮ้เฮ้ เล่นเสียงแหลมครับเสียงแหลม โอ้เสียงดังใช่ไหมครับผม ของแท้ของแท้